สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ IceStyle Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับแนะนำ deck ในวันนี้นะครับก็คือเจ้าปู หิมะนะครับเคคินคานินะครับผม deck นี้นะครับสามารถตี big damage ได้เลยนะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาตั้งบอร์ดเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ว่าไม่ยากเกินไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู deck list กันก่อนนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับก็จะมีนะครับจิมิเลียนนะครับสี่ใบเมซซอนสี่ใบนะครับเคคินคานิ V สี่ใบซุยคุน V สองใบอินทิเลียนนะครับแบบยิง damage สองใบคาร่าจิกุซากุมะหนึ่งใบอินทิเลียนแบบหาเทรนเนอร์นะครับหนึ่งใบนะครับผมต่อไปไอเทมนะครับก็จะมีควิกบอลสี่ใบ ผ้าคลุมยอดทนสามใบเครื่องหอมวิวัฒนาการสามใบถังเต็มเปี่ยมสองใบตะข่ายจับคืนสองใบสับเปลี่ยนโปเกมอนสองใบเลเวลบอลสองใบแล้วก็เชือกหลบหนีหนึ่งใบนะครับ ต่อไป support นะครับจะมีเมลอนนะครับสี่ใบ แมรี่สองใบคำสั่งของบอสสองใบงานวิจัยศาสตราจารย์สองใบแล้วก็คีบานะหนึ่งใบนะครับ stadium ก็จะเป็นป่าช้าโบราณนะครับสองใบ พลังงานก็จะมีพลังงานพื้นฐานน้ำนะครับแปดใบแล้วก็ Capture Energy สองใบนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูการเล่นกันครับผม ก็ประเดิมด้วยเจ้า support ยอดฮิตนะครับผมเซตเมสซอนจิมิเลียนและอินทิเลียนนะครับอันนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอีกแล้วนะครับผมพูดเป็นรอบที่ร้อยล้านแล้วมั้งครับผม <laughs> ก็คือความสามารถของเมสซอนนะครับเอ้ยไม่ใช่ก็คือความสามารถของจิมิเลียนและอินทิเลียนนะครับก็คือ พอแปลงร่างปั๊บก็หาเทรนเนอร์นะครับหนึ่งใบสองใบว่าไปตามร่างแปลงนั้นๆนะครับ ส่วนอินทิเลียนอันสุดท้ายนะก็คือ ยิง damage ยี่สิบนะครับไปที่โปเกมอนตัวไหนก็ได้คือคือเติม damage นั่นเองนะครับง่ายๆเลย เมสซอนไม่มีอะไรครับก็คือใช้ท่าเรียกเรื่อยๆนะครับถ้ามีโอกาสก็ใช้ไปแล้วก็เรียกตัวเองนะครับมากสุดสามใบจาก deck มาวางที่ bench นะครับ ผมก็จะผ่านเจ้าสี่ตัวนี้ไปอย่างเร็วๆนะครับเพราะว่า น่าหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาไปอย่างดีแล้วก็ น่าจะเจอความสามารถที่ไร้กาจของเขาไปแล้วนะครับหลายๆแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะมีติด deck กันแล้วแหละนะเพราะฉะนั้นผมจะผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับก็ง่ายๆก็คือเป็นสาย sup นะครับใน deck นี้แต่ว่าสามารถโจมตีได้ด้วยนะเพราะว่า deck นี้เป็น deck น้ำใช่ไหมซึ่งอินทิเลียนก็สามารถใช้โจมตีได้เหมือนกันเพราะว่าใช้จี้น้ำนะครับสามารถเอาแปลงมาเป็นโจมตีได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็แล้วแต่เลยสถานการณ์นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู พระเอกของ deck นี้กันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็คือเจ้าเคเคนคานิ V นะครับผมเราจะไม่พูดถึงท่าแรกนะครับท่าแรกก็คือไม่ได้มี damage ครับก็แค่ทิ้งการ์ดสองใบ บน deck ฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นนะครับผมเราจะพูดถึงท่าที่สองนะครับผมใช้สองจี้น้ำหนึ่งจี้ใสนะครับ ตีเก้าสิบบวก damage จะเพิ่มขึ้นนะครับตามจำนวนตัวนับ damage ที่วางอยู่กับโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะครับคูณหกสิบ นะครับผม ลองนึกภาพนะถ้าหากว่าสมมติว่าโปเกมอน vmax ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมี damage วางอยู่สี่สิบเจ้าตัวนี้จะโจมตีเท่าไหร่ครับผมลองคิดดู อ่าก็คือว่าตัวละหกสิบใช่ไหมหก สี่ ยี่สิบสี่บวก base ก็จะเป็นสามร้อยสามสิบ นั่นหมายความว่าเพียงแค่โปเกมอน vmax ฝ่ายตรงข้ามเขานะครับผมมี damage วางที่ตัวนั้นน่ะ แค่สี่สิบ เราสามารถใช้ท่าสองของเคเค็นคานิ V เนี่ย ต่อยเพื่อน็อกเอาท์ได้เลย นะครับผม ผมเลยบอกว่าตั้งแต่ต้นคลิปว่ามันสามารถทำ big damage ได้ค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะครับผม โดย เราจะวาง damage สี่สิบ damage ไปที่โปเกมอน vmax เขาได้ยังไงเพื่อจะโจมตีสามร้อยสามสิบ นะครับก็ง่ายๆเลยก็เริ่มแรกนะครับเจ้าอินเทเลียนทางขวานี้เลยนะครับที่สามารถยิง damage ยี่สิบ ไปที่โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวนะครับ ก็ยิงไปที่ อ่า vmax เขาที่ในต่อสู้ถ้ามีสองตัวก็ยิงไปอีกตัวหนึ่งก็เป็นสี่สิบเท่านี้ก็ตีสามร้อยสามสิบได้แล้วนะ อันนี้อันนี้ก็ง่ายๆเลยอันนี้สำหรับ กลางๆเกมหน่อยที่แบบ แปลงร่างเขาได้แล้วนะครับแต่ถ้าหากว่า ต้นเกมเนี่ยยังแปลงร่างเขาไม่ได้เนี่ยเราอาจจะใช้กาล่าจิกุซากุมะนะครับโดยความสามารถของเขาก็คือวางเขาที่ bench แล้วก็วาง damage หนึ่งตัวที่โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวก็คือวางไปที่ ตัวตัวที่เราจะโจมตีอ่ะ ปึ๊บแล้วมันก็จะทำ damage เพิ่มอีกหกสิบใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งตัวเท่ากับหกสิบ damage ตามท่าสองของเขาเนาะก็คือ พอวางหนึ่งตัวแล้วใช่ไหมเจ้าท่าสองเนี่ยก็จะโจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบ damage ตอนโอเคแหละตอนต้นเกมมันอาจจะไม่สามารถ big damage สามร้อยสามสิบได้แต่ถ้าหากว่าเราแปลงร่างอินเทเลียน ยิง damage ได้แล้วเนี่ย สักสองตัวเนี่ยเราสามารถน็อกเอาท์ vmax เขาได้ทุกตัว นะครับผมนี่คือท่าโจมตีที่ค่อนข้างโหดเยี่ยมสำหรับ vmax เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดู support อีกสองใบนะครับผมสามใบสิ การ์ดผ้าคลุมยอดทนนะครับผม เอช พี สูงสุดของโปเกมอนพื้นฐานที่ติดการ์ดใบนี้นะครับยกเว้นโปเกมอน จี เอ็กซ์ นะครับจะเพิ่มขึ้นห้าสิบนะครับผม เจ้าตัวนี้นะครับเป็นโปเกมอนพื้นฐานนะครับผม แล้วก็ไม่ใช่โปเกมอน จี เอ็กซ์ ซึ่งสามารถติดผ้าคลุมยอดทนได้ เอช พี เขาจะเพิ่มอีกห้าสิบก็จะเป็นสองร้อยเจ็ดสิบก็จะถึกขึ้นไปอีก นะครับผมทำให้ตายยากขึ้นนะครับผม แล้วก็ ป่าช้าโบราณนะครับผม stadium นี้นะครับผมทุกครั้งที่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ละคนติดการ์ดพลังงานจากบนมือไปที่โปเกมอนตัวเองนะครับยกเว้นโปเกมอนธาตุพลังจิตนะครับให้วาง damage ยี่สิบไปที่โปเกมอนที่ติดติดตัวนั้น นะครับ ก็คือว่าถ้าสมมติว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ใช่ deck พลังจิตและเขาติดพลังงานจากบนมือนะไปที่โปเกมอนตัวที่ไม่ใช่พลังจิตเขาก็จะโดน damage ยี่สิบนั่นก็เป็นทุนให้เราโจมตีแรงขึ้น เท่าไหร่ละ ยี่สิบ ดาเมจก็เท่ากับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบ บวกเก้าสิบ ก็จะเป็น สองร้อยสิบ ดาเมจละ ประมาณนี้ โดยเราเราก็ต้องโดนด้วยนะ เราติดเขาเราก็โดนเขาโดน ดาเมจ ยี่สิบนะ แต่เราไม่มีปัญหาฮะ ยอมโดนนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับผม แล้วก็ support นะครับผมจะเป็นเมลอนนะครับผมเมื่อเราเล่น deck น้ำก็ต้องมีเมลอนนะครับ เลือกพลังงานน้ำหนึ่งใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝั่งเรานะครับ มาติดที่โปเกมอน V ฝ่ายเรา หลังจากนั้นจั่วการ์ดจาก deck สามใบ ก็เอาไว้เร่งจี้ให้กับเคคินคานินะครับ ให้ใช้ท่าสองได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม อาจจะเป็นตัวที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับผม อาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาด้วยซ้ำสำหรับตัวนี้นะครับผม วันนี้ผมก็จะเอามาเล่นให้ดูกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดู gameplay ของ deck นี้กันเลยนะครับผม
มาดู gameplay ของ deck เคเคนคานิ V กันครับผมฝ่ายตรงข้ามเป็น โดรพันธ์นะครับ แล้วก็เคเคคานิเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ เปิดมาด้วยตัวหลักของแต่ละฝั่งเลยนะครับ ติดจี้น้ำไปที่เคเคคานิ V แล้วจบ turn นะฮะ ไปฝั่งของโดรพันธ์นะฮะใช้เลเวลบอลนะครับ เอาเมสซอนนะครับขึ้นมาวางที่ bench แล้วก็ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถโคแบ็ก V นะครับผมจั่วการ์ดจนครบหกใบบนมือ แล้วก็วางเมสซอนอีกหนึ่งตัวนะครับที่ bench แล้วก็วางทางหิมะสู่ยอดเขานะครับ แล้วก็ใช้แมรี่นะครับผมเอาการ์ดทั้งสองฝ่ายนะครับไว้ใต้ deck นะครับ แล้วก็คนใช้จั่วห้าฝ่ายตรงข้ามจั่วสี่ครับ ติดเพอร์จี้ไปที่โดนพันวีนะครับ แล้วก็จบ turn นะครับผม มาฝั่งของเคเคคานินะฮะ ใช้ควิกบอลนะครับ เอาเคเคคานิ V อีกตัวหนึ่งนะครับ มาวางที่ bench แล้วก็ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ เอาจิเมเลียนนะครับขึ้นมาแปลงร่างนะครับ แล้วก็ search เทรนเนอร์หนึ่งใบนะครับ เอาเมลอนนะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้เมลอนนะครับ เอาจี้น้ำจากหลุมนะครับ มาติดที่โปเกมอน V เราหนึ่งตัวนะครับ จากนั้นจั่วสามใบ ติดผ้าคลุมยอดทนนะครับ ไปที่เคเคคานิตัวหน้านะครับ ทำให้ เอช พี เพิ่มขึ้นอีกห้าสิบนะครับ ใช้ด้วยบอลนะครับผม เอาจิเมเลียนนะครับ ขึ้นมาแปลงร่าง search เทรนเนอร์นะครับ เอาถังเต็มเปี่ยมมานะครับ แล้วก็ใช้เลยนะฮะ เอาจี้น้ำสองใบจาก deck ขึ้นมือนะครับ ติดจี้น้ำจากมือไปที่เคเคคานิ V ตัวหน้านะครับ แล้วก็โจมตีนะครับ ถ้าสอง เก้าสิบ ดาเมจนะครับผม take ไพ่ไปหนึ่งนะครับ กลับมาฝั่งของโดรพันธ์นะครับ ใช้การสื่อสารของโปเกมอนนะครับ เอาอินทิเลียนกลับเข้า deck นะครับ แล้วเอาจิมิเลียนออกมาแปลงร่างนะครับ search เทรนเนอร์หนึ่งใบ เอาเครื่องหอมวิวัฒนาการขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้เลยนะครับ เอาโดรพัน vmax นะครับขึ้นมาแปลงร่างนะครับ แล้วก็ใช้แมรี่นะครับ เอามือนะครับไว้ใต้ deck นะครับ แล้วก็คนใช้จั่วห้าฝ่ายตรงข้ามจั่วสี่นะครับ ติด U-turn Board ไปที่โดรพัน vmax นะครับ แล้วก็วางเมสซอนที่ bench นะครับ ติดจี้จิตไปที่โดรพัน vmax นะครับ แล้วก็ทำการโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบ ดาเมจนะครับ แล้วก็วาง ห้าสิบ ดาเมจไปที่ ซุยคุน V ที่ bench นะครับ มาฝั่งของเคคิคานินะฮะ วางเมสซอนที่ bench นะครับ แล้วก็ติดจี้น้ำไปที่เคคิคานิตัวหลังนะฮะ แล้วก็ใช้ตะข่ายจับคืนครับ เอาจิมิเลียนขึ้นมาหนึ่งตัว แล้วก็วางเมสซอนใหม่นะฮะ แล้วก็โจมตี เก้าสิบ ดาเมจนะครับ แล้วก็สะท้อน ยี่สิบ ดาเมจด้วยนะครับ เพราะว่ามีเฮอร์เลอร์จี้อยู่นะครับ ฝั่งของโดรพันนะครับ แปลงร่างโดรพัน vmax ที่ bench นะครับ แล้วก็โจมตี หนึ่งร้อยสามสิบ ดาเมจนะครับ แล้วก็วาง ห้าสิบ ดาเมจไปที่ซูคุน V เหมือนเดิมนะครับ เป็น หนึ่งร้อย นะครับ แต่ว่าลืมเอา ห้าสิบ ออกไปนะครับ ตรงซูคุน V นะฮะ มาฝั่งของเคคิคานินะฮะ แปลงร่างจิมิเลียนนะครับ search เทรนเนอร์หนึ่งใบ เอาเมลอนนะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้เมลอนนะครับ ติดจี้น้ำนะครับ จากหลุมไปที่โปเกมอน V นะครับ แล้วก็จั่วสามใบครับ แปลงร่างอินทิเลียนที่ bench นะครับ แล้วก็แปลงร่างจิมิเลียนนะครับ search เทรนเนอร์อีกหนึ่งใบ เอาถังเต็มเปี่ยมนะครับขึ้นมา search จี้น้ำสองใบนะครับ จาก deck ขึ้นมือ แล้วก็ติดจี้น้ำจากมือไปที่เคเคนคานิ V ตัวหน้านะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถอินทิเลียนนะครับ ยิง ยี่สิบ ดาเมจไปที่โดรพัน vmax ตัวหลังนะครับ แล้วก็ใช้ควิกบอลนะครับ เอาคาเซนคานินะครับ V อีกตัวหนึ่งนะครับ ขึ้นมาวางที่ bench แล้วก็โจมตีนะครับ ท่าสองนะครับ ดาเมจ น็อกเอาท์ได้แน่ๆครับ ดาเมจแบบเป็นแสนนะครับผม <laughs> ตีประมาณสักหกร้อย ดาเมจประมาณนั้นนะครับผม ก็น็อกเอาท์โดรพัน vmax ไปนะครับ มาฝั่งของโดรพันนะฮะ แปลงร่างจิมิเลียนนะครับผม search เทรนเนอร์หนึ่งใบ เอาคิบานะนะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้คิบานะเลยนะครับ เมื่อมีโปเกมอนน็อกเอาท์ใน turn ที่แล้วนะครับ เอาจี้พื้นฐานนะครับ จากหลุมมาติดที่โปเกมอนเราหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ search deck อะไรก็ได้ขึ้นมานะครับ เหมือนจะ search เทเลอร์จี้นะครับขึ้นมาแล้วก็ติดเลยนะครับ ไปที่โดราพัน vmax แล้วก็ติด U-turn Board นะครับ ไปที่โดราพัน vmax แล้วก็แปลงร่างอินทิเลียนหาของนะครับผม search เทรนเนอร์สองใบ เอาการสื่อสารของโปเกมอนกับคริสตัลหมอกนะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้คริสตัลหมอกนะครับ เอาโดราพัน vmax เอ้ยไม่ใช่โดราพัน V นะครับ ขึ้นมาวางที่ bench แล้วก็ใช้การสื่อสารของโปเกมอนนะครับ เอาจิมิเลียนเข้า deck เอาซาเชน V นะครับ ขึ้นมา วาง bench นะครับ แล้วก็ทำการโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบ ดาเมจแล้ววาง ห้าสิบ ดาเมจไปที่ซูคุน V ตัวเดิมนะครับ กลับมาฝั่งของคาเคนคานินะครับผม โจมตีเออไม่ใช่ครับใช้ความสามารถอินทิเลียนครับยิง ยี่สิบ เมตรครับเป็น สี่สิบ แล้วแล้วก็โจมตีนะผม สามร้อยสามสิบ ดาเมจนะครับน็อกเอาท์โดรพัน vmax ไปนะครับผม แล้วก็เกมนี้นะครับก็เป็นฝั่งของเคเคคานิ V นะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับ โอเคครับก็สำหรับ deck เคเคคานินะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวเขาเนี่ยสามารถสร้าง damage ได้มหาศาลเลยนะครับเพียงแค่มี damage ที่ตัวที่โปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามนะครับสักแค่สี่ตัวก็คือ สี่สิบ damage นะครับก็สามารถน็อกเอาท์ vmax ได้ทุกตัวแล้วนะครับผม อาจจะมี จุดเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือว่าเขาใช้สามจี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อาจจะ ไม่สามารถติดจี้ไปที่โปเกมอนสำรองเพื่อเอาไว้โจมตีใน turn หน้าได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าตัวที่เราติดจี้แบบทุ่มติดจี้ไปทั้งมือทั้งเมลอนนะไปที่ตัวใดตัวหนึ่งอ่ะแล้วตัวนั้นโดนน็อกเอาท์ไปแล้วเรามันยังยังไม่สามารถฟาร์มตัวหลังได้อ่ะก็อาจจะแบบทำให้เราช้า ลงนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่หลวงมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับ deck นี้นะครับเอาไว้ต่อกรกับ deck vmax ฝ่ายตรงข้ามได้ดีทีเดียวเลยนะครับ โอเคสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปแนะนำเด็คในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ